เลิกส่งจิตออกนอก คนเราส่งจิตออกนอกกาย นอกเวทนา นอกจิตและนอกธรรม การที่คนเราส่งจิตออกนอกเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะกาย ทุกข์เพราะเวทนา ทุกข์เพราะจิต ทุกข์เพราะธรรม ท่านก็เลยให้เรากลับ นะหยุดกลับเลิกเขาเรียกว่าเลิกส่งจิตนะเลิกส่งกายส่งเวทนาส่งธรรม คนเราเมื่อเลิกส่งนะส่งออกนอก ก็จะทำให้สลายความทุกข์ ที่เกิดกับกาย ที่เกิดกับเวทนาที่เกิดกับจิตและธรรม คนเราที่เป็นทุกข์ทุกวันนี้เพราะว่าส่งนะส่งออกนอก ส่งไปเจอกายที่เป็นทุกข์ นะกายที่แก่บ้างเจ็บบ้างตายบ้าง ส่งไปเจอเวทนา ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ดีใจเสียใจบ้างเฉยๆบ้าง ส่งไปเจอจิตที่เป็นทุกข์นะจิตเสื่อมจิตตกนะจิตไม่ดี นะจิตฟุ้งซ่านนะจิตเร่าร้อนนะจิตเป็นทุกข์ หรือว่าส่งออกไปเจอธรรมที่เป็นอกุศลบ้างกุศลบ้างอัพยากตธรรมบ้าง ซึ่งก็คือความไม่แน่นอนในกายเวทนาจิตธรรมนั่นเองก็เลยเป็นทุกข์ ท่านก็เลยให้เราเลิกนะเลิกลดละเลิกการส่ง การที่เราส่งกระแสส่งสื่อไปทางกายเวทนาจิตธรรมเรียกว่าภาษากายภาษาเวทนาภาษาจิตและภาษาธรรมนั้น ก็จะทำให้คนเราเป็นเหตุ ให้เกิดทุกข์ เพราะว่าคนเราช่วย คนอื่น ดับทุกข์ไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะ ไปทำให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือว่าคนอื่นมาช่วยดับทุกข์ให้เราไม่ได้ เราก็ไม่ควรให้คนอื่นมาทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อเราไม่ ต่างคนต่างไม่ทำให้ ซึ่งกันและกันเป็นทุกข์เพราะช่วยดับทุกข์ไม่ได้ แล้วก็วิธีที่จะทำอย่างนั้นได้ก็คือต้องเลิกส่งออกนอก เมื่อเราเลิกส่งออกนอกความดับ นิโรธในทุกข์เกิดขึ้น หนทางที่เราเดินพลาดเดินผิดหรือว่าเราเดินไม่ถูก ก็จะได้กลับมา สู่ความเป็นปกติ เพราะคนเราผิดปกตินะกายก็ผิดปกติไม่รู้เป็นอะไรเวทนาก็ผิดปกติ ที่ไหนคนไหนสิ่งไหนก็ให้ความสุขไม่ได้นะ หรือว่ากายจะนอนจะนั่งจะยืนยังไงก็ไม่มีความสุขที่ไหนทำอะไรก็ไม่มีความสุข หรือว่าจิตนะจิตดวงไหนก็ไม่มีความสุข นะไม่ตั้งมั่นไม่สงบ หรือว่าธรรมนำบทไหนข้อไหนก็ไม่สว่างไม่แจ่มแจ้ง ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าคนเรานั้นส่งออกนอกไปเจอทุกข์ ความทุกข์ เนาะเหตุให้เกิดทุกข์กับความทุกข์เจอกัน ก็ทำให้เราจม หมกมุ่นวกวนซ้ำซาก ไม่มีทางออก ทางออกก็คือทางเข้านะเราต้องกลับต้องหยุดนะหยุดส่งออก เพราะถ้าเราพยายามจะดิ้นออกนะตัวดิ้นออกเนี่ยคือตัณหาความมีความเป็นไม่มีไม่เป็นในสภาพที่เป็นอยู่ หรืออยากมีอยากเป็น หรือเพลิดเพลินยินดีในกามตัณหาต่างๆ ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ซึ่งเราทุกคนญาติโยมก็ควรที่จะเลิก นะเลิกส่ง ถ้าเราไม่เลิกส่งนะมันก็ติดขัดข้องคาเครียดแค้นเบื่อเหงาเซ็งหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน อยู่กับกายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้าง การรู้การเห็นการได้ยินบ้างการทราบบ้าง เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานั้น มีบทสรุปอยู่ที่ว่าเราดับทุกข์ให้ใครไม่ได้นะก็อย่าไปสร้างทุกข์ให้เขา หรือว่าใครมาดับทุกข์ให้เราไม่ได้ ก็อย่าให้เขามาเพิ่มทุกข์ให้เรา ท่านก็เลยให้เราเลิกส่งนะเลิกส่ง การเลิกส่งนี่ก็คือ การที่เราตัดกระแสนะตัดสื่อที่เป็นเรื่องของความยึดติดยึดมั่น หมกมุ่นผูกพันอะไรเสียดายหรือว่าความลุ่มหลงในกายเวทนาจิตธรรม ท่านก็เลยให้เราสรุปว่าเลิกนะเลิกส่งออกนอก เพราะทุกครั้งที่เราส่งออกนอก มันก็จะเจอทุกข์นะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์การส่งออกนอกแล้วจะไปเจอทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ส่งออกนอกมันเป็นมรรค แล้วก็เป็นนิโรธเราจะไปเจอนิโรธคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ก็เลยให้เราทุกๆคนนั้น เลิกนะญาติโยมทุกคนนั้นเลิกส่ง เลิกส่งกระแสนะเลิกส่งกระแส เลิกส่งออกนอก ถ้าเรายิ่งส่งนอกมากเท่าไหร่ความทุกข์ยิ่งมากเท่านั้น ท่านก็เลยให้เราหยุดลดละเลิก เมื่อเราหยุดได้ลดได้ละได้เลิกได้เขาเรียกว่าเลิกส่งออกนอก เมื่อเลิกส่งออกนอกก็เลิกทุกข์นะเลิกเป็นทุกข์เลิกมีทุกข์เลิกเกิดทุกข์คนเราถ้าเลิกทุกข์ได้ก็เป็นการดีเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเหมาะสมถูกต้องดีงามกับชีวิตของทุกๆคน ให้ทุกคนทำอย่างนี้ประพฤติอย่างนี้และชีวิตของเราทุกคนก็จะคลี่คลายผ่อนคลายนะไม่ต้องมีทุกข์เพราะการส่งออกนอกนะฉะนั้นให้เราทุกๆคนหยุดเลิกนะเลิกส่งออกนอกแล้วชีวิตจะได้ดีขึ้นนะ ทุกๆคนสุขขังเสติ